สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 8 กันยายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 5 นะครับผม สำหรับวันที่ 5 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 4 วิ่งรูด 0 กับ 1 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 708 775 สำหรับ 70 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 87 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 775 เป็นชุด 3 ตัวบน แนวทางแอดมินนะครับผมเข้าเฉพาะตัวเด่น 0 นะครับผม 0770 มาในชุดวินนะครับผม ทางสปป.ลาวจะเอา 70 เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม สำหรับ 75 มาในชุดวินนะครับผม แอดมินให้ 795 ชุดวิน ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 8 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สูตรนี้หลุดไม่นานนะครับผมสำหรับแนวทางลาวนะครับผม เลขเด่นในตารางมี 7 2 5 1 8 4 แอดมินจะอยู่ที่ 7 วิ่งรูด 8 และก็ 5 สำหรับ 7 มี 71 72 74 76 และก็ 79 สำหรับ 8 นะครับผม 8 มี 81 82 83 84 แล้วก็ 86 สำหรับ 5 นะครับผมมี 51 52 53 54 และก็ 56 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 77 88 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผม 1 2 4 นะครับผม เป็นชุดวินนะครับผม 379 937 นี่ 571 182 986 853 254 แล้วก็ 785 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี 71 74 76 นะครับผม สำหรับ 8 81 83 84 5 นะครับผมมี 51 53 54 สายเบิ้ล 77 55 3 ตัว 128 571 853 254 แล้วก็ 785 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ